สวัสดีครับ มาพบกับผม Chatcharin Tech & Life นะครับ วันนี้ผมจะมา ใช้ AI โหมด DeepResearch นะครับ ก็คือ จะลองใช้ทั้งอะไรนะ ChatGPT แล้วก็ของ Gemini นะครับ ตอนนี้ผมลอง ตัวที่เป็น ChatGPT แล้วนะครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็คือ ผมให้ช่วยทำรายงาน ก่อนอื่นก็คือเราต้องเลือกมัน ผมใช้ธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็คือ ChatGPT ที่เป็นตัวฟรีนี่แหละ ผมก็ให้ช่วยทำรายงานเกี่ยวกับหนี้สาธารณะ หนี้ครัวเรือน หนี้นอกระบบ ของประเทศไทย ครับ แล้วก็ผลกระทบ แล้วก็แนวทางการแก้ปัญหา พอตั้งคำถามไปแล้วเนี่ย เขาก็กลับถามกลับมาว่าต้องการ แหล่งอ้างอิง รายงานรูปแบบใด ต้องการความยาวเท่าไหร่ผมก็ แจ้งไปนะครับว่าต้องการประมาณสัก 4-5 หน้า แล้วขอเป็นตารางตัวเลขให้ดูด้วย ถ้ามี แหล่งข้อมูลก็ธนาคารแห่งประเทศไทย สภาพัฒน์ หน่วยงานรัฐที่มีข้อมูลและสื่ออื่นๆ นักวิเคราะห์ AI ก็ตอบมา ตืดๆ เขาก็จะบอก ความยาวประมาณ 4-5 กระดาษเกี่ยวกับสถานการณ์หนี้ในประเทศไทยปี 2525 เมื่อก่อนก็ถ้าเป็น ChatGPT ตัวเมื่อก่อนมันก็จะมีลิมิตของ ข้อมูลที่ถูกเทรน แต่พอมาปัจจุบันก็สามารถที่จะออกไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้ ตอนนี้ก็คือใช้เวลาไป 7 นาที แล้วก็ได้แหล่งข้อมูล 35 แหล่ง ก็คือ 35 source 66 search ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ตอนนี้ก็ได้มาละ รายงาน อ๋อ เขาก็มีแบบ reference อยู่ PD แล้วก็ อ๋อ มี reference เนี่ย บางกอกโพสต์ ผลกระทบ นี่มันทำอะไรได้บ้าง ดาวน์โหลดเป็น PDF ได้ อันนี้ผมมีไฟล์ PDF ละ ช่างมันนะปิดไปก่อน ทีนี้เราจะไปลอง DeepResearch ของ Gemini นะครับ ไอตัวนี้ก็คือวิธีใช้ก็เลือกอันนี้แล้วก็เวลาจะให้มัน DeepResearch ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้อน prompt เข้าไปนะครับ หรือจะใช้ไมค์ก็ได้นะ ทีนี้ผมขี้เกียจละ ผมจะก๊อปไปละ ผมเลือก Deep ของ Gemini มันไม่ได้เลือกตรงนี้นะครับ มันให้เลือกตรงนี้ ก็มาเลือกตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ป้อนเข้าไป Gemini ผมก็ใช้โหมดที่เขามีให้ใช้ฟรีนะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลแล้วก็ยังไม่รู้ว่าฟรีนี่มัน limit เท่าไหร่นะ Gemini นี่จะบอกอะไรแนวทาง ก็คือมีหัวข้ออะไรบ้างนี่ครับ ค้นหาหนี้สาธารณะปี68หนี้ครัวเรือน หนี้นอกระบบ เราแก้ไขได้นะครับแต่ผมไม่แก้ละ ก็ให้เริ่มค้นคว้าเลย ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้เวลาอยู่นะครับ ก็จะค้นหาอะไรของมันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะบอก reference ก็ bot.or ก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ข้อมูลจากธนาคาร สื่อ ก็ เว็บต่างประเทศเขาก็ดูด้วยนะครับ ระหว่างที่รอนี่ก็ไป รีวิวอะไรนะ Gemini ทำอะไรได้บ้าง Brainstorm รองรับ 45 ภาษา อ๋อ ก็คือ น่าจะเปิดกล้องให้อะไรนะ ให้ AI เห็นภาพนะครับ Live Gemini Live Image Generation ก็เจนรูปนะฮะ ก็มีวิดีโอเจน Create High Quality ได้ประมาณ 8 วินะ ก็อาจจะเจนภาพนิ่งก่อนนะครับ แล้วก็เอาภาพนิ่งมาให้ทำเป็นภาพวิดีโอนะครับ ก็ที่เรากำลังใช้อยู่ก็คือเนี่ยครับ DeepResearch ไม่รู้มันจะแจ้งเตือนอะไรหรือเปล่านะ ตึ๊ดๆยังไม่เสร็จครับ <laughs> เมื่อกี้อะไรนะ ChatGPT นี้ใช้ไป 7 นาทีนะ จากนั้นก็เดี๋ยวจะเอาไป ให้อะไรนะ โน้ตบุ๊ก Search ไปหรือเปล่า search ไปละก็ search ใน Google นะครับ NotebookLM นะครับ อ๋อ มันไม่ .com <laughs> ผมเข้ามาละ นี่คือผมทำอะไรนะ รายงานไป 2-3 อันละ สร้างใหม่เดี๋ยวจะเอาไอ้ที่ DeepResearch เนี่ยแหละใส่เข้าไปครับ เมื่อกี้ มันจะไปไหมเนาะ ข้อมูล เพิ่มได้นะครับ คำถามเดียวกันนี่แหละ ไปหาเพิ่มไปหาได้ไหม เห็นไหมมันก็สามารถไปหาข้อมูลให้เราได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะ รวดเร็วหน่อยนะครับก็อาจจะเอามาจากแหล่งเลยแล้วก็อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับ DeepResearch นะครับเมื่อกี้นี้นานเลย ก็เพราะว่าเขา DeepResearch ที่นานเพราะว่าน่าจะสรุปเป็นรายงานให้เรานะครับ เสร็จแล้วมั้ง เสร็จแล้วครับ ก็ได้ภาพรวมสถานการณ์หนี้ ในประเทศไทยแล้วนะครับ หนี้สาธารณะ 12 ล้านล้าน ก็ลองอ่านคร่าวๆโอ้โห reference มาเยอะเลย ก็สามารถที่จะ ครับของเสียง ส่งเป็นเอกสารดิ Gemini นี่มันเป็นของ Google นะครับ เมื่อกี้ ChatGPT นี่ มัน ดาวน์โหลดเป็น PDF นะครับ พอเป็น Gemini เนี่ยสามารถที่จะ ส่งเป็นไฟล์ Google Doc ได้นะครับ สร้างภาพรวมของเสียง น่าจะ ML นะมั้ง ผมจะลองกดดูมันจะเกิดอะไรอ๋อ มันสร้างในนี้เลยครับสร้าง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการสร้างบท สนทนาครับ ที่ถ้าเราจะเอาไป อะไรนะ อ่านต่อ เอาละไปที่ NotebookLM นะ อ๋ออยู่นี่ เพิ่มแหล่งข้อมูล Google Drive ไปอีกอันหนึ่ง เดี๋ยว stop ตรงนี้เนี่ย คือผมก็ใช้ให้ดูง่ายๆนะครับ reset ดูสิ จะได้เห็น ด้านซ้ายคือแหล่งข้อมูลนะครับ ปรับแต่งดิ ลองกดสร้างดูนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่นะครับตรงนี้ครับ เอกสารสรุปอ่ะ ก็กลับไปดูแหล่งข้อมูลครับ เราสามารถ ใส่อะไรได้บ้าง เอกสารนะครับ สไลด์ ไฟล์ PDF Markdown MP3 แล้วก็ลิงก์จากเว็บไซต์ แล้วก็ YouTube นะครับ ก็มันก็คือแหล่งอย่างหนึ่งนะครับ ที่ เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมเองนะ ก็ สามารถเอาแหล่งข้อมูลต่างๆใส่ให้มันนะครับ แล้วก็ ตั้งคำถามที่เราต้องการหรือให้สรุป ผัง ทางความคิด แล้วก็ภาพรวมเสียง ตอนนี้มันก็ทำ mind map ให้เรานะครับ เป็น 89.6% ของ GDP นะครับ ประมาณ 13.5 ล้านล้านบาท ระดับที่สูงสุดในเอเชียนะครับ หนี้เสีย เพิ่มขึ้นนะครับตั้งแต่ปี 61 นะครับจนถึงปี 67 จาก 17% ไปที่ 22% ครับยอดหนี้สินเฉลี่ย ต่อคนก็ประมาณคนละ 100,000 ครับ 11,000 บาทนะครับ หนี้นอกระบบ อยู่ด้านบนก่อน เฉลี่ยแล้วประมาณ 98,538 บาทต่อครัวเรือน ตัวเลขไม่แน่นอนครับ นี่ประมาณการ เยอะคงค้าง ประมาณการไว้ประมาณ 2.5 ล้านล้านบาทนะครับ ดอกเบี้ย 240% ต่อปีนะครับ รวมหนี้นอกระบบ 104% นี่น่าจะรวมกับอะไรหนี้ในระบบ หนี้เช่าซื้อรถ หนี้ส่วนบุคคล วัย 35 ถึง 50 ปีนะครับมีแบกหนี้มากที่สุดนะครับ ผมก็อยู่ในช่วงนี้แหละ <laughs> ครับ เอาละ ดูแนวทางการแก้ปัญหาดิ ปัจจัยสาเหตุนะครับ เข้าถึงสินเชื่อ ง่ายขึ้นช่วงโควิด บริโภคพยุง โตไม่ทันรายจ่ายถูก นี่จะเป็นปัญหาหนี้นอกระบบคือเข้าถึงบริการของธนาคารได้ยาก แต่ปัจจุบันก็มีแอป จากหลายธนาคารนะครับให้บริการอยู่นะครับ ผลกระทบการบริโภคภายในประเทศนะครับ จำกัดการใช้จ่ายของผู้บริโภคเพราะต้องเอาเงินไปส่งหนี้นะครับก็เหลือเงินใช้น้อยลงนะครับ ขัดขวางระยะยาว แนวทางแก้ไขปัญหานะ ปรับโครงสร้างหนี้ก็มีนโยบายออกมาแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่ามีคนเข้าโครงการเท่าไหร่นะ ไปดู ออกก่อนไปดู Podcast เราก่อน เสร็จหรือยัง Podcast เราเสร็จแล้วนะครับเนี่ย พอเรา ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยจากแหล่งข้อมูลมาแล้วเราก็สามารถที่จะเนี่ย สร้างภาพรวมของเสียง จากแหล่งข้อมูลได้นะครับ ตอนนี้ได้7 นาทีนะครับ ผมเปิดแล้วมันจะเข้า ลำโพงผมไหม ขอปรับ
นะครับสำหรับวันนี้ ประเด็นที่เราจะมาคุยกันเนี่ยก็ค่อนข้างหนักหน่อยครับ เรื่องหนี้ครัวเรือนไทยครับผมที่ยอดรวมตอนนี้แบบพุ่งไปกว่า 16 ล้านล้านบาทแล้ว
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เรามีข้อมูลน่าสนใจจากหลายที่เลย ทั้งคลิป ทั้งบทความข่าวสารต่างๆนะครับ จะมาดูกันว่าภาพรวมตอนนี้เป็นยังไง ใครกำลัง แบกหนี้หนักสุด แล้วทางแก้ที่เขาพูดกันอยู่เนี่ยมันจะ work แค่ไหนครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันทั้งตัวเลขจากสภาพัฒน์และแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกจาก TTB Analytics นะคะ ที่เขาไปวิเคราะห์บัญชีลูกหนี้ เยอะมากกว่า 84 ล้านบัญชีเลย แล้วก็มองไปถึงนโยบายภาครัฐด้วยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆกันไปเลย
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยนะครับ ตัวเลขล่าสุดสภาพัฒน์ไตรมาส 2 ปี 67 เนี่ยเขาบอกว่าหนี้ครัวเรือนเราอยู่ที่ 16.32 ล้านล้านบาทครับ
อืม
คิดเป็น 89.6%ของ GDP แม้จะดูเหมือนลดลงต่ำกว่า 90%ครั้งแรกในรอบเกือบๆ 4 ปีนะครับ แต่เอาจริงก็ยังสูงมากอยู่ดี ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆในเอเชียด้วยกัน
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือไอ้สัดส่วนต่อ GDP ที่ลดลงเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคนจ่ายหนี้เก่งขึ้นอย่างเดียวนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ส่วนหนึ่งคือแบงก์เขาเข้มงวดขึ้นค่ะ แบบว่าไม่ค่อยปล่อยกู้เพิ่มเท่าไหร่ ดูจากยอดสินเชื่อครัวเรือนของธนาคารพาณิชย์เนี่ยหดตัวครั้งแรกเลยนะคะ 1.2%
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยยอดหนี้เสียหรือ NPL คือหนี้ที่แบบมีแววจะเก็บไม่ได้ค้างนานๆนะคะมันยังเพิ่มขึ้นอยู่
เพิ่มขึ้นเหรอครับ
ค่ะรวมๆแล้วประมาณ 8.48%หรือคิดเป็นตัวเงินก็ราวๆ 1.16 ล้านล้านบาทเลยอะค่ะ
โห 1.16 ล้านล้านบาท
โดยเฉพาะพวกหนี้รถยนต์กับหนี้บ้าน อันนี้น่าห่วงเป็นพิเศษเลยค่ะ
ตัวเลขน่าตกใจจริงๆครับ 1.16 ล้านล้านบาทที่เป็นหนี้เสีย แล้วพอพูดถึงหนี้เสียที่เพิ่มโดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์กับบ้านอย่างที่บอกเมื่อกี้ มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะหนี้พวกนี้มันไปอยู่กับคนกลุ่มวัยไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อันนี้ข้อมูลจาก TTB Analytics ที่เขาวิเคราะห์บัญชีเยอะๆนะคะ เขาชี้ชัดเลยว่าหนี้เนี่ยเป็นปัญหาทุกช่วงวัยจริงๆค่ะ
ทุกวัยเลยเหรอครับ
ค่ะ เริ่มตั้งแต่กลุ่ม First Jobber เลย อายุ 20-29 ปี กว่า 57%เริ่มมีหนี้แล้วนะคะ ส่วนใหญ่เป็นหนี้มอเตอร์ไซค์กับสินเชื่อส่วนบุคคล
อ๋อ เด็กจบใหม่นี่ก็เริ่มกันแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วที่น่ากังวลคือหนี้มอเตอร์ไซค์ของกลุ่มนี้เนี่ยประมาณ 20-30%กลายเป็นหนี้เสียไปแล้วค่ะ
โอ้โห สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วพอขยับมากลุ่มสร้างครอบครัว อายุ 35-50 ปี กลุ่มนี้คือแบกหนี้หนักสุดเลย เฉลี่ยคนละ150,000ค่ะ
150,000ต่อคน
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นหนี้ส่วนบุคคล รองลงมาก็หนี้รถ หนี้บัตรเครดิต แล้วก็หนี้บ้าน
อืมครับ
แล้วที่น่าแปลกใจนิดๆ ปนกังวลหน่อยๆ คือกลุ่มวัยเกษียณค่ะ 60 ปีขึ้นไป
เกษียณแล้วก็น่าจะหมดหนี้แล้วสิครับ
ก็นั่นนะสิคะ แต่ว่าเกือบ 30%ยังมีหนี้ในระบบอยู่เลยนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างPodcast ที่มันถูกสร้างจากอะไรนะ NotebookLM ของ Google นะครับ มันทำอะไรได้บ้างก็สามารถแชร์ให้เพื่อนได้นะครับก็แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือดาวน์โหลดนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ มารีวิวอะไรนะ DeepResearch ทั้งของ ChatGPT แล้วก็ของ Gemini นะครับ แล้วก็ ลองใช้อะไรนะ NotebookLM ในการทำสรุปแล้วก็ ทำ Podcast นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ